ช่วยกันช่วยกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมามามา
Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบหนึงเร็วๆ
Happy birthday Happy birthday Day to you
Happy birthday โอ้พัดลมพัดลม
Happy birthday to you Happy birthday to you ลำแบน
Happy birthday Happy birthday นี่นะครับ เมื่อกี้ลมมันพัด พัดลมมันเป่า
โอ้โหดูดูลำเพลิน
นี่ลำแพนรอเป่า
ดูลำแพน
ลำแพนเขาจะเป่าแล้ว
อย่างเดียวเลยครับเนี่ย
โอ
เออ้โอ้
เปิดใช่ไหม
วันนี้วันเกิดพี่นิกกี้นะจ๊ะ
นี่ครับ วันคล้ายวันเกิดครับ
เออใครวันเกิดพี่นิกกี้
ต้องนั่ง
ไหนกระเป๋า
นี่
นะครับนี่
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้พี่นิกกี้เป่าดิลูก
อ่ะอ่ะ
อ่ะลำแพนเป่าด้วย
เออ เออ Happy birthday พี่นิกกี้นะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ้าว ครับ สาธุครับผม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุ
สุขไหนที่ว่าลำทำไหนที่ว่าเลิศ
อย่าพึ่ง
พอไหนที่ประเสริฐนะครับ เป็นเจ้าของวันเกิดแล้วก็อยู่กับสาวน้อยเว้นแพง ครอบครัวสาวน้อยเว้นแพง ตลอดไปนะครับ ดูแลซอดูแลบอสแล้วก็ดูแลทีมงาน อย่างอบอุ่นและปลอดภัยทุกการเดินทางทุกเส้นทาง อยู่กับครอบครัวเดียวกันฮักแพงแบ่งปันกัน เออ อยู่กันไปนานๆครับ
สาธุ
เป่าได้เลยครับ
เอาเลยเอาแล้วลำแพนเป่าตัวไหนเอา
อ่ะ อ่ะ พี่นิกกี้อ่ะ
ลำแพนเป่าตัวไหน
อ่ะ
เป่า
อ่ะเร็วโอ้โอ
ส่วนส่วนเรือแม่น
้ อ่ะเป่าเลยค่ะ
เอาแมนเป่าตัวนี้หน่อยว้า
อ่า
ขอบคุณครับนี่
ดีทูอยู่เปิดไฟ เปิดไฟ
เฮ้อ
เว้ย
ส่วน
เย
มันจ้องไหม
้